โอ้โหนี่ ฮีโน่ไหมเลยตัวนี้ <laughs> ก้อนใหญ่เลยครับใหญ่เขียวเลย บางก้อนยังมีเม็ดเขาอยู่เลย <laughs> ยังเขียวเลย ปลาเขียว ยังหอมหอมเข่าอยู่เลย
อ๋อของปทุม
เอาพี่นุ้ยสวัสดีครับเอาสดๆร้อนๆเลย
ครับผม
อันนี้อยู่ผมอยู่วันฉัดฟาร์มเนาะผม สีซอยเกษตรกรสักหน่อยหนึงครับผม พี่นุ้ยยังพาไปเบื้องไหนพี่นุ้ยสั่ง
ครับผม
ก้อนเฟืองเนาะ
ครับผม
เอามาจากไหนครับผม
อ๋อเอามาจากกำแพงเพชรครับผมตัวนี้
กำแพงเพชรนะครับผมเอามันต่างกันครับบ้านเขาจะไหนครับพ่อเขาไปเบื้องไหนพี่นุ้ยคือ
อ๋อ ตัวนี้ความ
สั่งมาไก่เขาอยู่สารคามได้เพิ่น
ครับผม
สั่งมาจากกำแพงเพชร
ความน่ากินครับความใหม่ของเฟี้ยงแล้วเส้นเฟี้ยงจะน้อยครับอันนี้เป็นข้าว หอมปทุมครับผมครับ
ข้าวหอมปทุม
หอมปทุมครับผม
ครับจากกำแพงเพชรเลยมั้ครับ
ครับผมครับ
คือผมสังเกตเห็นง่ายๆคือ มันก้อนใหญ่แล้วก็แน่นน้ำเลยครับเนาะนี่ครับโอ้โห
ก้อนใหญ่อัดแน่นครับผม
ครับอันนี้เท่าไหร่นี่ก้อนหนึ่งครับที่ซื้อมา
อ่าก้อนละ40 บาทครับ
ก้อนอันนี้คือขายปลีกขายส่งก้อนละ40เลยป่ะครับ
ครับก้อน40 บาทครับ
โอ้
ครับ
ครับ
เพื่อให้งัวกินอย่างมีความสุขครับ
พี่นุ้ยว่ามันต่างกันกับของบ้านเขาอย่างไร
<chuckles> ของบ้านเราก็จะเส้นใหญ่ครับผมจะเส้นใหญ่กว่าแล้วความใหม่จั่งซี้บ่ได้นี่อันนี้ยังดูยัง มีสีเขียวๆอยู่เลย
อ๋อครับพี่น้องครับ
<laughs> เออความใหม่ ครับ
นี่ครับ ก้อนละ40 บาทนะครับ อันนี้
กินแทบจะ เหลือประมาณจัก5% น่ะกินน่ะ
ฟัง ไส้เหรอครับ
ครับ
สีต่างกันอยู่
ก็สีต่างกันอันนี้เอาลงมาเดือนก่อนนะครับผมครับ
อ๋อของเดือนก่อน
ครับของเดือนก่อน
ก็คือมาจากกำแพงเพชรคือกัน
แม่นครับ
อ๋อ
คือกันครับ
อันนี้คือเดือนก่อนครับมันก็จะเริ่มซีดเนาะอันนี้มาใหม่ครับตอนแรกผมมองไกลๆผมคิดว่าเป็น
ครับ
ห
หญ้าแพงโกล่าครับ
ญ้าก้อนเลยครับไม่หญ้าแพงโกล่าครับ <laughs> ครับโอ้ครับรอบนี้สั่งมาอะไรบ่ได้ครับ
รอบนี้420ก้อนครับ
420ก้อนไอต้องออเดอร์เป็นบ่ครับเนี่ย
ผมออเดอร์ ว่าสิออเดอร์5,000ก้อนครับปีนี้ครับ
เก็บไว้เนาะของดีได้เลยพี่น้องครับทิมมาได้แต่ว่าผมเห็นของบ้านเท่ากับก้อนละประมาณ
ครับ ครับผม 20 บาท
20 กว่าบาท
20 บาทครับ
แต่ว่าผมเห็นแล้วมันเป็นบางๆเอาไว้สำหรับตกแต่งร้านข้าวบอยเนาะ
<laughs>
<laughs> แต่อันนี้คือเอาว่าใส่เองครับต้องถามคนที่เอามานะครับให้งัวให้ควายกินนี่เลยครับเนี่ย นะครับพี่นุ้ยเพิ่นยืนยันว่ากินได้ 100% เลยเนาะ
ครับแทบสิเหลือประมาณจะ5%นะครับ
ครับ เหลือ 5% นะครับแต่เพิ่นกินได้หมดเลยนะครับ CY178 มีตัวนี้ครับเลือกกินเฟื่องก่อน <laughs> พยายามสังเกตเยอะเมื่อกี้นี่เฟื่องใหม่ได้นี่เพิ่งเอามา ครับ โอ้ตัวนี้สวยสวย อันนี้น่าจะเป็นตัวแทนสักตัวใดตัวหนึ่งแหละครับ เม็ดสีงามเลยครับ เบอร์โทรเพิ่นเนาะเบอร์โทรเพิ่น
อ๋อนี่ครับตามนี้เลยครับผมครับ
โอ้นี่ครับเดี๋ยวผมอ่านให้เบิ่งเลยครับผม ชื่อเฟซเนาะกานต์พิชชาการภักดีนะครับฟาร์มฟางแพงโกล่านะครับ อันนี้สามารถสั่งได้ครับเบอร์โทรครับ 063-698-2653 ครับเพิ่นบ่ฮู้จักหยังกับผมเด้
ครับผมครับ
<laughs> แต่ผมก็ยินดีเนาะยินดีซอยที่จะ
ก็ช่วยกันครับผมครับ
นำเสนอครับผู้ใด สนใจจังไดก็ ครับโทรหาเพิ่นหรือว่าส่งข้อความใน Facebook เพิ่นก็ได้ครับนี่ที่ผม โอ้เขียวลืมไปเลย